พามาเบิ่งการยกร่องของ EF494T เป็นยันม่าร์ครับ ผานยกร่องใบ 20 นิ้ว บวกลบ 2 เซน เอ้ย บวกลบ 2 นิ้ว ยันม่าร์ รุ่นนี้ก็ใช้ดีนะ ประหยัดน้ำมัน แต่ว่าข้อเสียมันจ่อครับ สำหรับคนแบบโตใหญ่แบบนี้เนาะ ปวดขาย้อนอยู่แล้ว เบิ่งระยะเหยียบคลัตช์เนี่ย เออ คือจ่อแท้วะ คลัตช์คือจ่อแท้วะ บ่อันน่ะ เออ <laughs> นี่แหละครับ ข้อเสียของมันเบาะจ่อครับ คันเร่งก็จ่อ ขาเร่งแป้นมันน่ะ แป้นคันเร่งน่ะน้อย รุ่นนี้ บางคนโตใหญ่ ขับลำบาก แต่ว่าประหยัดน้ำมันน่ะ ประหยัดอยู่รุ่นนี้ ใช้ดี ข้อดีของมันก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ รถมันไปเร็วนะครับ รถมันไปเร็ว แล้ว แต่ว่าก็บางคนก็มัก บางคนก็บ่มักเนาะ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เนี่ย เมื่อเทียบกับคูโบต้าเนี่ย โอ้ แตกต่างกัน ถ้าใส่เกียร์กระต่าย เกียร์ 1 เนี่ย จะเร็วกว่าคูโบต้านะครับ เกียร์ 2 เกียร์ 3 ก็คือกัน จะเร็วกว่าคูโบต้า ถ้าใส่เกียร์กระต่ายส่ำกันเนาะ ห้วย บางคนบอกว่า โอ้ ขนาดไอ้ใส่เกียร์ 3 กระต่ายแล้วแบบ เอ้ย ใส่เกียร์ 3 เต่าน่ะ ยังแล่นเร็วอยู่เนาะ <laughs> มันเป็นรถจั่งใดล่ะ รถรอบเร็วบ่ เออ จวดจ้าดขนาด รอบของมันเนี่ย บ่คือกับพวกคูโบต้านะครับ หาลางคนมาใหม่ๆ เคยขับแต่คูโบต้ามา แล้วมาจับคันนี้ โว้วะ ตกใจ รถไปเร็วคักว่าซั่น ตอนนี้ฝนรินมาอีกแล้วครับ เบิ่งสภาพร่อง ดินเปียกๆ เด้นี่ นี่ดินเปียกๆ เลย นี่ มายกกับมื้อฝนตกเนาะ ปลูกมันก็ได้ แต่ว่าก็ไปนิ่มอยู่ครับ บ่หนักรถเนาะ ขึ้นอยู่กับการตั้งหางนำ รถจะหนักบ่หนักก็การตั้งหางก็มีส่วนนะ กับอีกอย่างรถจะดึงหรือบ่ดึงเนี่ย เฮาตั้งหางดีรถก็จะบ่ดึงนะ เพิ่นขานสาดดีคัก สวนก็เป็นสวนแบบ อันนี้ ความลาดเอียงของสวนเฮาแบบ ความชันน่ะ มันชันมาแต่ทางพุ้นนะ พุ้นมันชันมาแต่ทางพุ้น บัดทีนี้เฮายกร่องแบบตัดลายมัน ตัดลายทางน้ำเนาะ มันก็สิอาจจะเฮ็ดให้แบบเวลาฝนตกหนักๆ ร่องมันอาจจะหายไปบ้าง เบิ่งครับ โอ้ ไปแล้ว โอ้ ไปโคตรนิ่มครับ โอ้ <laughs> เบิ่ง เพิ่นน่ะ ขนาดบ่ได้เร่งแฮงเลยนี่ เร่งค่อยๆ เนี่ย เอา นั่นน่ะ ขนาดบ่ได้เร่งแฮงเลยนี่ เร่งค่อยๆ ครับ ไปโคตรเร็วอะ ไม่ได้เรียนนำพู้นแล้วนี่ ไปโคตรเร็วครับ